จะจงรัก จอมจักริน อีกแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลพระคุณเกษตรล้น รักเปี่ยมท้น ดวงจิต
เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันอุดมศึกษา ที่เปิดสอนหลักสูตรทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศ มหาวิทยาลัยมุ่งมั่นพัฒนาวิชาการเกษตร ให้เป็นศาสตร์แห่งแผ่นดิน ศาสตร์แห่งการพัฒนาประเทศ ที่มีพื้นฐานด้านการเกษตรกรรมอย่างประเทศไทย ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ด ทศวรรษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือผู้นำด้านการศึกษา วิจัย และการบริการวิชาการแก่สังคม ทั้งในสาขาการเกษตร และสาขาต่างๆ ที่มีความสำคัญ และจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่เปิดรับนิสิตจำกัดจำนวนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ขยายโอกาสทางการศึกษาเพื่อรองรับการเติบโตและพัฒนาในทุกภูมิภาคของประเทศ โดยให้สอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศ และวิถีชีวิตในท้องถิ่น จากการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก ตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมาย เพื่อยกระดับความเจริญทางเศรษฐกิจ สังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการลงทุนและระบบการผลิตทำให้ภูมิภาคแห่งนี้กลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมและการจ้างงาน สามารถสกัดการย้ายถิ่นของคนในชุมชนได้ โดยเฉพาะการพัฒนาอุตสาหกรรมหลักที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง และด้วยการขยายตัวของเขตเศรษฐกิจจึงเป็นที่มาของการจัดตั้ง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา เพื่อสร้างบุคลากร และเสริมสร้างความมั่นคงด้านวิชาการ ที่สอดคล้องการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทั้งด้านการขนส่ง การท่องเที่ยว และอุตสาหกรรม ตลอดจนการศึกษาวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม และนิเวศวิทยาของชุมชน ทั่วพื้นที่ภาคตะวันออก คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้ในด้านการบริหารจัดการที่ชี้นำและสนองความต้องการของภาครัฐ ภาคธุรกิจ และสังคมอย่างมีความรับผิดชอบ มีการผลิตผลงานวิจัยต่างๆ ร่วมกับภาครัฐและเอกชนจำนวนมากคณะวิทยาการจัดการยังส่งเสริมให้นิสิตเกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนและเตรียมความพร้อมสู่ตลาดแรงงานในฐานะทรัพยากรทุนมนุษย์ของประเทศโดยการผลักดันให้นิสิตได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการต่างๆส่งผลให้นิสิตของคณะวิทยาการจัดการสามารถคว้ารางวัลกิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการต่างๆในระดับประเทศได้อย่างมากมาย คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา มุ่งผลิตวิศวกรที่มีความเป็นเลิศทางวิศวกรรมคู่คุณธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ รวมทั้งมีหน้าที่สร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรม ที่นำไปสู่การพัฒนาและแก้ปัญหาในภาคอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์พัฒนาความรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์ของภาคตะวันออก ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา มีเจตนารมณ์ในการมุ่งผลิตกำลังคน และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การจัดการด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เพื่อรองรับและสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก นอกจากนี้ยังเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจ และการให้บริการทางวิชาการ พร้อมทั้งสนับสนุนการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ การรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นศูนย์รวมความเป็นเลิศทางวิทยาการด้านวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี ผลิตผลงานที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานสากล สรรสร้างเครือข่าย ร่วมพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ในภาคตะวันออกอย่างยั่งยืน คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชา คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชา จัดการศึกษาและผลิตบัณฑิตด้านเศรษฐศาสตร์ให้มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานในภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม วิจัยด้านเศรษฐกิจและสังคม เพื่อขยายฐานความรู้เดิม และสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน การบริหารจัดการ การพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติในด้านต่างๆ ให้บริการวิชาการแก่สังคมและชุมชน เพื่อเพิ่มพูนความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตลอดจนอนุรักษ์ สืบสาน ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีงามต่อไป คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ เพื่อสนองความต้องการและแก้ปัญหาเกี่ยวกับการพาณิชยนาวี ทั้งระบบและเพื่อรองรับนโยบายเพิ่มเติมศักยภาพทางสมุทธานุภาพ และการพาณิชยนาวีของประเทศ ผลิตบุคลากรทางการพาณิชยนาวี เพื่อใช้ภายในประเทศ รวมทั้งส่งออกบุคลากรไปยังต่างประเทศ ซึ่งมีแนวโน้มความต้องการบุคลากรสูงขึ้น ตามอัตราการขยายตัวของการค้าทางทะเลโดยอาศัยความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย โดยใช้ชื่อแรกเริ่มว่า สถาบันพาณิชยนาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เห็นถึงความสำคัญในการพัฒนากิจการพาณิชยนาวี และกิจการสืบเนื่อง เพื่อเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา ความรู้ทางวิชาการ และงานวิจัย มุ่งสู่ความเป็นผู้นำด้านพาณิชยนาวี ในระดับมาตรฐานสากล สำนักงานวิทยาเขต เป็นหน่วยงานภายในที่ให้บริการและอำนวยความสะดวกด้านหลักสูตร การรับนิสิตใหม่ ทะเบียนประวัตินิสิต และการลงทะเบียนการเรียน กิจกรรมนิสิต การบริการและพัฒนานิสิต ตลอดจนโครงการบัณฑิตยุคใหม่ กิจกรรมเสริมหลักสูตรสำหรับนิสิตทุกชั้นปี
พวกเราเหล่านนทรีผูกไมตรีพร้อมหมู่เกิดพลังคำชูเกริกไกร
วันนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา พร้อมแล้วที่จะเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นแหล่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม ศูนย์กลางความรู้ทางวิชาการและงานวิจัย ระดับมาตรฐานสากล
นำไทยเด่นในนภานามศรีราช เด่นนำยืนนาน